อันว่าเรื่องแห่งพระเถระผู้เป็นโอรสแห่งเจ้าสักยะชื่อว่าอุปนันทะนะครับ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ที่พระเชตวันได้ทรงปรารภถึงพระเถระอุปนันทะสักยบุตร และได้ตรัสพระธรรมเทศนาขึ้นต้นว่า อัตตานังเอวะปรมังเป็นต้น มีเรื่องเล่าว่าพระเถระรูปนี้เป็นผู้มีความสามารถพิเศษในการแสดงธรรมกถา การแสดงธรรมอย่างหนึ่ง ภิกษุจำนวนมากที่ได้ฟังธรรมกถาของท่าน ซึ่งประกอบด้วยคุณสมบัติต่างๆ เช่น ความเป็นผู้มีความปรารถนาน้อยเป็นต้น ต่างพากันเลื่อมใสศรัทธาและถวายจีวรแก่ท่าน พร้อมทั้งได้ประพฤติธุดงค์ข้อปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสตามคำสอนของท่าน พระเถระอุปนันทะก็ได้รับเครื่องบริขารที่ภิกษุเหล่านั้นถวายให้เป็นพิเศษเหล่านั้นไว้ทั้งหมด เมื่อใกล้จะถึงฤดูเข้าพรรษาครั้งหนึ่ง พระเถระได้เดินทางไปยังชนบทได้ในวิหารแห่งหนึ่งที่ท่านไปถึง ภิกษุหนุ่มและสามเณรในวิหารนั้นได้ทูลเชิญท่านด้วยความรักในธรรมกถาว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่านโปรดจำพรรษาอยู่ที่นี่เถิด พระเถระจึงถามว่าที่นี่ภิกษุจำพรรษาได้กี่ผ้ากี่ผืน เมื่อภิกษุหนุ่มและสามเณรเหล่านั้นตอบว่าผืนหนึ่งผืนหนึ่ง พระเถระก็วางรองเท้าทิ้งไว้ที่นั่น แล้วเดินทางไปยังวิหารอื่น เมื่อไปถึงวิหารที่สองท่านก็ถามอีกว่าที่นี่ได้อะไรบ้าง ภิกษุตอบว่าได้ผ้าสาดกสองผืน ท่านก็วางไม้เท้าของคนแก่ทิ้งไว้ แล้วเดินทางต่อไปยังวิหารที่สาม เมื่อไปถึงวิหารที่สามท่านก็ถามอีกว่าที่นี่ได้อะไรบ้าง เมื่อภิกษุตอบว่าได้ผ้าสาดกสามผืน ท่านก็วางลักจันกระบอกใส่น้ำทิ้งไว้ แล้วเดินทางต่อไปยังวิหารที่สี่ เมื่อไปถึงวิหารที่สี่ท่านก็ถามอีกว่าที่นี่ได้อะไรบ้าง เมื่อภิกษุตอบว่าได้ผ้าสาดกสี่ผืน พระเถระจึงกล่าวว่าดีละ เราจะจำพรรษาอยู่ที่นี่ และได้เข้าจำพรรษาที่นั่น ตลอดพรรษาพระเถระได้แสดงธรรมกถาแก่ทั้งคฤหัสถ์และภิกษุสงฆ์ที่นั่น ผู้คนเหล่านั้นต่างพากันถวายผ้าและจีวรจำนวนมากแก่ท่าน หลังจากจำพรรษาแล้วพระเถระได้ส่งข่าวไปยังวิหารอื่นๆ ที่ท่านเคยแวะเวียนไปก่อนหน้า โดยกล่าวว่า ผ้าสำหรับภิกษุผู้จำพรรษาที่เราควรได้ เพราะเราได้วางบริขารทั้งไว้ที่นั่น ขอภิกษุทั้งหลายจงส่งผ้าเหล่านั้นมาให้เราเถิดด้วยเถิด เมื่อรวบรวมผ้าทั้งหมดมาได้ ท่านก็บรรทุกผ้าเต็มยานน้อยแล้วออกเดินทางไป สรุปนะครับ พระศาสดาตรัสเรื่องพระเถระอุปนันทะสักยบุตร ซึ่งเป็นผู้มีปฏิภาณในการแสดงธรรมมาก ภิกษุและผู้คนจึงถวายจีวรและบริขารแก่ท่านเป็นจำนวนมาก เมื่อใกล้เข้าพรรษาพระเถระได้เดินทางไปในชนบท และแวะตามวิหารต่างๆ โดยจะถามถึงจำนวนผ้าที่ภิกษุผู้จำพรรษาจะได้รับ หากได้น้อยก็วางสิ่งของทิ้งไว้และเดินทางต่อไปยังวิหารอื่น จนกระทั่งถึงวิหารที่สี่ที่เสนอผ้าสี่ผืน ท่านจึงตัดสินใจจำพรรษาที่นั่น ตลอดพรรษาท่านได้แสดงธรรมและได้รับผ้ากับจีวรมากมาย เมื่อออกพรรษาแล้วท่านก็ส่งข่าวไปให้วิหารที่เคยแวะผ้าที่ควรได้ไปส่งให้ท่าน ทำให้ได้ผ้าจำนวนมากจนเต็มยานน้อยแล้วท่านก็ออกเดินทางไป เรื่องพระเถระอุปนันทะตอนที่2ความเห็นแก่ตัวของพระอุปนันทะ เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อภิกษุหนุ่มสองรูปในวิหารแห่งหนึ่งได้รับผ้าสาดกสองผืน และผ้ากำพลผ้าขนสัตว์หนึ่งผืน พวกเขานั่งทะเลาะกันอยู่ริมทาง เนื่องจากไม่สามารถตกลงแบ่งกันได้ โดยคนหนึ่งอยากได้ผ้าสาดก และอีกคนอยากได้ผ้ากำพล ขณะนั้นพวกเขาเห็นพระเถระอุปนันทะเดินทางผ่านมา จึงร้องเรียกให้ท่านช่วยแบ่งให้ พระเถระตอบว่าพวกท่านนั่นแหละจงแบ่งกันเถิด แต่ภิกษุหนุ่มทั้งสองก็ยังยืนกรานว่าพวกเขาแบ่งกันไม่ได้ ขอให้ท่านช่วยแบ่งให้ พระเถระจึงถามว่าพวกท่านจะเชื่อฟังคำพูดของเราหรือไม่ ภิกษุ หนุ่มตอบตกลงว่าขอรับพวกเราจะเชื่อฟัง เมื่อได้รับคำยืนยัน พระเถระอุปนันทะจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว แล้วก็ท่านมอบผ้าสาดกสองผืนนั้นให้แก่ภิกษุหนุ่มทั้งสอง พร้อมกล่าวว่าผ้ากำพลผืนนี้จงเป็นเครื่องห่มของเราผู้กล่าวกรรมกถาเถิด ท่านก็ถือเอาผ้ากำพลอีกผืนมีค่ามากนั้นจากไป ภิกษุหนุ่มทั้งสองรู้สึกเดือดร้อนใจอย่างมาก จึงพากันไปเข้าเฝ้าพระศาสดาและกราบทูลเรื่องราวทั้งหมด พระศาสดาจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุปนันทะผู้นั้นมิได้เพียงแต่เอาสิ่งของของพวกเธอไปและทำให้พวกเธอเดือดร้อนในบัดนี้เท่านั้น แต่เขาได้กระทำเช่นนั้นมาตั้งแต่ในกาลก่อนแล้ว จากนั้นพระองค์จึงทรงนำเรื่องอันอดีตกาลมาแสดงโดยละเอียดว่า ในกาลก่อนมีนาคสองตัว คือนาคที่เที่ยวไปตามฝั่งชายฝั่ง และนาคเที่ยวไปในน้ำลึก ทั้งสองได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่มา แต่ก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันว่า หัวเป็นของท่านหางเป็นของข้า ไม่สามารถแบ่งกันได้ พวกเขาเห็นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งจึงร้องขอให้มันช่วยแบ่งปลาให้ สุนัขจิ้งจอกตอบว่า ข้าเป็นผู้มีพระราชาทรงแต่งตั้งให้ทำหน้าที่วินิจฉัย ตัดสินคดี ข้านั่งอยู่ที่นั่นมานานแล้ว ตอนนี้ มาที่นี่เพื่อพักขาพักเท่านั้น ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของข้า นาคทั้งสองจึงวิงวอนว่า ข้าแต่ลุงอย่าทำอย่างนั้นเลย ขอท่านโปรดแบ่งให้พวกข้าเถิด สุนัขจิ้งจอกจึงถามว่า พวกเจ้าจะเชื่อฟังคำพูดของข้าหรือไม่ นาคทั้งสองตอบว่า ข้าแต่ลุง พวกข้าจะเชื่อฟัง สุนัขจิ้งจอกจึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว แล้วมันก็ตัดหัวปลาแยกไว้ข้างหนึ่ง และหางปลาแยกไว้ข้างหนึ่ง จากนั้นมันก็กล่าวว่า แน่พ่อทั้งหลาย ในหมู่พวกเจ้านาคตัวใดที่เที่ยวไปตามชายฝั่ง ส่วนที่เหลือของเรื่อง ตัดออกไป ส่วนที่เหลือของเรื่องตัดออกไป สรุปเรื่องพระเถระอุปนันทะตอนที่สองสรุปสั้น ภิกษุหนุ่มสองรูปทะเลาะกันเรื่องการแบ่งผ้า จึงขอให้พระเถระอุปนันทะช่วยตัดสิน พระเถระได้ผ้าที่พวกเขามอบให้แล้ว แต่กลับฉวยโอกาสเอาผ้ากัมพลมีค่าไปเองทำให้ภิกษุเดือดร้อนใจและไปฟ้องพระศาสดา พระศาสดาเล่าเรื่องในอดีตว่าอุปนันทะเคยทำแบบนี้กันมาแล้ว โดยในชาตินั้นเป็นสุนัขจิ้งจอกที่หลอกนาคสองตัวที่ทะเลาะเรื่องแบ่งปลา โดยตัดหัวและหางปลา ให้ตัวเองไปเสียเอง เรื่องพระเถระอุปนันทะตอนที่3สุนัขจิ้งจอกผู้ฉวยโอกาสและคำสอนของพระศาสดา เรื่องราวในอดีตดำเนินต่อ สุนัขจิ้งจอกได้กล่าวกับนาคทั้งสองว่า นาคตัวใดที่เที่ยวไปตามชายฝั่งจงเอาส่วนหางไป นาคตัวใดที่เที่ยวไปน้ำลึกจงเอาส่วนหัวไป ส่วนชิ้นส่วนตรงกลางนี้จะเป็นของข้าผู้ดำรงอยู่ในธรรมแห่งการวินิจฉัย กล่าวเช่นนี้พลางทำให้พวกนาคเข้าใจและมันก็กล่าวพระคาถานี้ว่า หางจงมีแก่นาคตัวเที่ยวไปตามชายฝั่งส่วนหัวจงมีแก่นาคตัวเที่ยวไปในน้ำลึก ส่วนชิ้นตรงกลางนี้จะเป็นของผู้ดำรงอยู่ในธรรม กล่าวจบแล้วสุนัขจิ้งจอกก็หยิบชิ้นส่วนตรงกลางของปลาไปเสียเอง และจากไปนาคทั้งสองที่รู้สึกเดือดร้อนใจได้แต่ยืนมองดูสุนัขจิ้งจอกตัวนั้นด้วยความเสียดาย คำสอนของพระศาสดาเมื่อพระศาสดาทรงแสดงเรื่องราวในอดีตนี้จบลง พระองค์ตรัสว่าอุปนันทะผู้นั้นได้กระทำให้พวกเธอภิกษุหนุ่มเดือดร้อนเช่นนี้มาตั้งแต่อดีตกาลแล้ว เมื่อพระศาสดาได้ทรงแสดงเรื่องราวในอดีตนั้นจบลง พระองค์ตรัสว่าอุปนันทะผู้นั้นได้กระทำให้พวกเธอภิกษุหนุ่มเดือดร้อนเช่นนี้มาตั้งแต่อดีตกาลแล้ว จากนั้นพระองค์ทรงตักเตือนพระอุปนันทะและตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้จะสั่งสอนผู้อื่น ควรจะตั้งตนให้ดำรงอยู่ในคุณธรรมที่เหมาะสมก่อนเป็นอันดับแรก แล้วทรงตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลควรตั้งตนเองให้ดำรงอยู่ในคุณธรรมที่เหมาะสมก่อน จากนั้นจึงค่อยสั่งสอนผู้อื่นภายหลังบัณฑิตย่อมไม่เศร้าหมองเลย อธิบายความหมายพระคาถา พระคาถาได้ทรงอธิบายความหมายของพระคาถานี้โดยเฉพาะบทที่ว่าปฏิรูเปนิเวสเย พึงตั้งตนในดำรงอยู่ในคุณอันเหมาะสมไว้ดังนี้ ผู้ที่ตั้งใจจะสั่งสอนผู้อื่น ไม่ว่าด้วยคุณธรรมเช่นความปรารถนาน้อย หรือด้วยข้อปฏิบัติเช่น ปฏิปทาของอริยวงศ์เป็นต้น บุคคลนั้นจะต้องตั้งตนเองให้ดำรงอยู่ในคุณธรรมเหล่านั้นก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อตั้งตนเองได้ดำรงอยู่ในคุณธรรมเหล่านั้นได้แล้ว จึงค่อยสั่งสอนผู้อื่นด้วย คุณธรรมเหล่านั้นในภายหลัง พระองค์ทรงนั้นเน้นย้ำว่าการที่บุคคลไม่ตั้งตนให้ดำรงอยู่ในคุณธรรมนั้น แล้วไปสั่งสอนผู้อื่นเพียงอย่างเดียว ย่อมได้รับความตำหนิติเตียนจากผู้อื่น และเชื่อว่าย่อมเศร้าหมอง คือใจขุ่นมัวไม่บริสุทธิ์ แต่เมื่อบุคคลนั้นตั้งตนดำรงอยู่ในคุณธรรมนั้นแล้วจึงค่อยสั่งสอนผู้อื่น ย่อมได้รับการสรรเสริญจากผู้อื่น เพราะเหตุนี้เขาจึง ชื่อว่าย่อมไม่เศร้าหมอง พระพุทธองค์ตรัสสรุปว่าบัณฑิตผู้กระทำเช่นนี้ย่อมไม่เศร้าหมอง นี่คือคำอธิบายที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ สรุปพระเถระอุปนันทะตอนที่3สรุปสั้นในเรื่องอดีตที่พระศาสดาทรงเล่าสุนัขจิ้งจอกผู้ทำหน้าที่ตัดสินซึ่งเป็นชาติก่อนของพระอุปนันทะ ได้หลอกนาคสองตัวที่ทะเลาะเรื่องปลาโดยให้หัวและหางแก่นกแก่นาคส่วนชิ้นส่วนตรงกลางอันมีค่าที่สุดกลับเอาไปเถิดเองทำให้พวกนาคเดือดร้อนใจพระศาสดาจึงทรงตำหนิพระอุปนันทะและสอนว่าผู้ที่จะสั่งสอนผู้อื่นควรตั้งตนให้ดีในคุณธรรมนั้นก่อนและจึงค่อยสอนผู้อื่นเพื่อไม่ให้เกิดความเศร้าหมองหรือถูกตำหนิเพราะบัณฑิตที่ทำเช่นนี้ย่อมไม่เศร้าหมอง บทสรุปเรื่องพระเถระอุปนันทะเมื่อพระธรรมเทศนาจบลงภิกษุหนุ่มทั้งสองรูปซึ่งเดิมที่ทะเลาะกันเรื่องการแบ่งผ้าก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลซึ่งเป็นขั้นแรกของการเป็นอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา นอกจากนี้พระธรรมเทศนาที่พระพุทธองค์ทรงแสดงยังเป็นประโยชน์แก่อย่างยิ่งแก่มหาชนที่มาฟังในวันนั้นด้วยเรื่องราวของพระเถระอุปนันทะ ศากยบุตรจบลงเพียงเท่านี้